ผมชื่ออฟูเวเวเวโอเนซูเวเวฟูองแบมองแบมโอซัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง
อ๋ออีกรอบหนึงเหรอ
อีกรอบ
อฟูเวเวเวโอเนซูเวเวฟูองแบมองแบมโอซัส
ชื่อจริงมะเนี่ย
ชื่อจริงครับแต่ว่าเรามีชื่อเล่นครับผม
เหรอ ยาวมากเลยเออในชื่อไทยอะไรที่แบบคนไทยจำได้ง่ายๆไหม
เรามีเนี่ยสองชื่อนะที่เป็นชื่อใต้
ครับ
เรามีชื่อที่บอกว่าเนี่ยสามารถเรียกผมว่าบัวเขียว
บัวเขียว
บัวเขียวได้เลยถ้าบัวเขียวมันยากอะเรียกผมว่าตามุตามิ
ตะมุตะมิอุ้ยน่ารักกว่า
เพราะว่าเราเป็นคนน่ารักครับ
นี่ตะมุตะมิอะ สุดยอดเออเพราะว่าชื่อ TikTok พี่ก็เป็นตะมุตะมิ
ถูกต้องครับ
อ๋อเลือกชื่อนี้เพราะว่าเราเป็นคนน่ารัก
ขอบคุณมากครับผม
โอ้โหพี่มาจากแคเมรูนเนี่ยพี่ย้ายมาไทยเนี่ยนานหรือยังฮะ
ก็ นานอยู่นะไม่รู้แบบเราสร้างมาบางคนแต่ผมคิดว่านานอยู่นะก็ไม่นานเท่าไหร่แต่นาน11 ปีอยู่แล้วคิดว่ามันนานนะ
นานแล้ว11ปีเออ
จริงเหรอ โอ้
โอ้ยถือว่านานมากนะ
เนี่ย 2 วันที่แล้วผมเจอฝรั่งที่เนี่ยเขามาอยู่เมืองไทยประมาณ30 ปีนะ
เออ
ผมคิดว่าอันนั้นมันนานอะมันนานอ่ะเราก็11
อ๋อนาน
ปีเราคิดว่าเพิ่งมา
ไม่มากอ๋อเจอ30 ปีมันนานกว่า <laughs> เฮ้ยแต่10 ปีถือว่านานมาก11 ปีถือว่านานมาก
โอ้โห
ทำไมพี่ถึงย้ายมาอยู่ไทยพี่
อ๋อจริงๆเลยก็เรามาอยู่ใต้เพราะว่าตอนที่เราอยู่บ้านอ่ะ
อ่า
พี่ชายก็เขาก็อยากให้เรามาอยู่เพราะว่าเรามีพี่ชายที่นี่
อ่า ครับอ๋อมีอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับมีพี่ชายที่นี่ครับผมเขาแบบมาอยู่ที่นี่ประมาณสิบห้าจะ15 17 ปีแล้วใช่ครับผม
มาอยู่ก่อน ครับผม
แล้วมีครอบครัวอะไรนี้แบบใช่ครับผม
อืมอืม บอกมาอยู่ไหม
ใช่ใช่มันเขาก็ตามคือตอนที่มาอยู่ใต้อะตอนนั้นเลยผมก็ไม่รู้จริงๆว่าจะมาอยู่ใต้เพราะว่า
<laughs> อ่าครับยังไม่รู้
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยมันเป็นอะไรบ้างคนไทยมันเป็นอะไรบ้างอาหารไทยเป็นอะไร
อ่าอ่าอ่าไม่รู้จัก ครับ
แล้วพี่ชายก็บอกว่าโอ้โหอะคุยกับแม่ก็บอกว่าแม่ก็บอกเขาว่าโอ้น้องคนนี้น้องของคุณมันดื้อมากนะเอาไปต่างประเทศดีกว่า เพราะว่าที่แอฟริกานะเฉพาะประเทศแคเมรูนไงคนแม่จะคิดว่าโอ้โหถ้ามีลูกที่ดื้อนะ
เออ
ส่งเขาไปอยู่ต่างประเทศ
ดีว่ะ
อย่าใช่ไปอยู่ต่างประเทศดีกว่านะเพราะถ้าเขาไปอยู่ที่นู่นที่ไม่ใช่บ้านเขาเขาอาจจะไปแบบว่าไปใช้แบบว่าไปใช้ชีวิตใหม่อ่ะ
<laughs> อ๋อ เออ เออ
เออไปอยู่ที่นู่นดีกว่า
อ๋อดื้อ
ดื้อ
ง่ายๆเลยดื้อก็เลยแบบเออไปซะลูกนะไปอยู่ประเทศใหม่จะได้ปรับตัวให้ดีขึ้น
ถูกต้องอ่ะไปเรียนรู้ว่าชีวิตมันเป็นอะไรนู่นนี่นะอยู่กับพ่อแม่อยู่มาดื้อเหรอไปต่างประเทศ
อืม อ่า อ๋อแล้วตอนพี่มาไทยตอนแรกรู้สึกยังไงบ้างพี่อะไรมันเปลี่ยนไหมมันแบบว่า ไม่เหมือนกันไหมกับแคเมรูน
โอ้โห ไม่เหมือนก็จริงๆอ่ะแบบหลายคนอ่ะคนไทยชอบถามว่าตะมุตะมิอ่ะที่แอฟริกาที่ประเทศแคเมรูนกับประเทศไทยอันไหนร้อนกว่า
เออ เออไหนร้อนกว่า
โอ้โหนี่ประเทศไทยร้อนมาก แต่หลายคนจะถามว่าถ้าประเทศไทยร้อนแคเมรูนไม่ร้อนทำไมปิงติงดำ
เออ โอ้มีโจ๊กด้วยมีโจ๊กด้วยอ๋อทำไมถึงดำไม่ร้อน
เออจริง จริงใช่แต่ว่า
อ่ะแล้วร้อนจริงไหม